เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลย เราจะลบคลิปออกให้ครับ
สวัสดีครับ คลิปนี้ผมก็มาชี้เป้ารถสวยๆท่านผู้ชมได้เลือกกันอีกแล้วนะครับ คันนี้ Nissan Cefiro นะครับ รถสวยคุ้มค่าน่าใช้ครับ สไตล์ วี ไอ พี ครับคันนี้ ปี เก้าหก ครับ ราคาเพียง สี่หมื่นห้าพัน บาทเท่านั้นครับ รถกว้างขวางนั่งสบาย สวยหรูครับ เครื่องดีครับ เครื่องเดินเรียบ ขับทางไกลได้สบาย น้ำไม่ดันควันไม่ไหล ภายในสวยหรูดูดีครับ เบาะหนังเกียร์ออโต้ตัดแผงลายไม้ครับ สวยๆ แอร์เย็น วิทยุเล่นได้นะครับ ระบบไฟครบ เกียร์ออโต้เข้านิ่มนวลครับ ช่วงล่างดีครับ แม็กสิบห้าสวยๆนะครับ คันนี้แม็กสิบห้าครับ รถใช้น้ำมันล้วนๆครับ ตัวสีก็ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ มีริ้วรอยบ้างตามรูปครับ โดยรวมแล้วก็ยังสวยงามครับ ใช้กันอีกยาวๆ เล่มเอกสารชุดโอนครบนะครับ ภาษี หกสี่ ก็เอาไปต่อกันตอนโอนได้นะครับ ไม่มีปัญหานะครับ แอร์เป็นแอร์ดิจิตอลนะครับ ปรับอุณหภูมิเป็นดิจิตอลได้นะครับ สี่หมื่นห้าพัน บาทเท่านั้นครับ คันนี้พิกัดดูรถอยู่อยุธยา ท่านใดสนใจก็ไปดูไปทดลองขับกันได้นะครับ ก่อนออกเดินทางก็นัดหมายกับผู้ขายนิดนึงครับ จะไม่เสียเที่ยวนะครับ ตอนนี้เราก็รีวิวดูภายในกันไปเรื่อยๆก่อนนะครับ ถ้าสนใจก็ติดต่อเจ้าของได้ครับ เบอร์โทรใต้คลิปเช่นเดิม ถ้าหาไม่เจอกดที่ชื่อคลิปนะครับ ทางเราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นนะครับ ไม่ใช่เจ้าของไม่ใช่นายหน้านะครับ เล่มเอกสารชุดโอนมีนะครับ ภาษี หกสี่ เครื่อง วี หก ครับ สองพัน ซีซี ห้องเครื่องเดิมๆนะครับ ตะเข็บซอกหลืบนี่นะครับ ท่านใดสนใจก็ติดต่อเจ้าของโดยตรงได้นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อน ก่อนจากกันไปฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ